สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ น่าสนใจมากๆจากจีนโบราณมาคุยกันค่ะ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์จากตำราพิชัยสงคราม36 กลยุทธ์ที่ดังมากๆเลย กลยุทธ์ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้คือลำดับที่ 6 ค่ะ ชื่อที่น่าจะคุ้นๆกันก็คือเสียงตะวันออก โจมตีตะวันตก หรือบางทีก็อาจจะเคยได้ยินว่าทำลายเส้นทางเพื่อชนะ แต่แก่นจริง ๆ ของมันเนี่ยคือการใช้เล่ห์ลวงล้วนๆเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการที่เราไปรวบรวมไปวิเคราะห์ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรง เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจให้ถึงแก่นเลยค่ะ ว่ากลยุทธ์นี้มันทำงานยังไง มีตัวอย่างอะไรในประวัติศาสตร์บ้าง แล้วที่สำคัญคือ เอ๊ะ ในยุคนี้ปัจจุบันนี้มันยังเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้างหรือเปล่า โดยเฉพาะกลยุทธ์ที่เน้นหลอกลวงแบบนี้ เอาละค่ะ มาลองแกะกล่องกลยุทธ์นี้กันดีกว่านะคะ ดูชื่อเหมือนง่าย ๆ แต่ คิดว่าน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลย
ใช่เลยครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะ หัวใจของเสียงตะวันออกโจมตีตะวันตกเนี่ย ก็คือทำให้ศัตรูเข้าใจผิด คิดว่าเราจะบุกทางหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วเราไปอีกทางหนึ่งครับ หลอกให้เขามองผิดทาง แล้วเราก็เข้าตีตรงที่เขาไม่ได้ป้องกัน นั่นแหละครับ
อ๋อ คือสร้างภาพหลอกๆขึ้นมา
ถูกต้องครับ คือต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาให้มันดูสมจริงมากๆครับ อย่างในสนามรบเนี่ยอาจจะสั่งให้ทหารกองเล็กๆ กลุ่มหนึ่งเคลื่อนพลไปทางตะวันออกเลย เปิดเผยมากๆ ตีกลองดังๆ ส่งเสียงโห่ร้อง หรือกลางคืนก็จุดไฟให้มันเยอะๆ ตั้งค่ายปักธงให้ดูเหมือนมีคนเยอะๆ อะไรแบบนี้ครับ
เพื่อให้ศัตรูเชื่อสนิทใจเลยว่า ต้องมาทางนี้แน่
ใช่ครับ ให้เขาเชื่อแบบนั้นเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ กองกำลังหลักจริง ๆ ของเราเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหรือเป็นหน่วยสำคัญกว่าเนี่ยกำลังแอบเคลื่อนทัพเข้มเงียบเลยครับ อาจจะไปทางตะวันตก ลัดเลาะไปตามหุบเขาลำธารหรือทางที่มันลำบากลำบากที่เขาคาดไม่ถึง และพอสบโอกาสก็เข้าโจมตีจุดที่การป้องกันเขาละหลวม หรือไม่ทันตั้งตัวครับ
ๆ อืมหืม ฟังดูแยบยลมาก
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือกลยุทธ์เนี้ยมันไม่ได้เน้นว่าต้องมีกำลังมากกว่าเสมอไปนะครับ แต่มันเน้นใช้ข้อมูล ใช้จิตวิทยา
อ๋อ เล่นกับความคิดความรู้สึกของอีกฝ่าย
ใช่ครับทำให้เขาสับสนตกใจกลัว แล้วที่สำคัญคือทำให้เขาสิ้นเปลืองทรัพยากรไปกับการป้องกันผิดจุด เหมือนกับว่าเขาอ่อนแอลงด้วยการตัดสินใจพลาดของเขาเองนั่นแหละครับ
โห หลักการนี้มันสุดยอดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่หลอกธรรมดา แต่เป็นการชี้นำความคิดเขาเลย การใช้จิตวิทยาเข้มข้นขนาดนี้ทำให้นึกถึงยุคสามก๊กเลยค่ะ แหล่งข้อมูลเรามีตัวอย่างจากยุคนั้นด้วยใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ ชัดเจนมากด้วย คือยุคสามก๊กนี่เหมือนเป็นสนามทดลองกลยุทธ์พวกนี้เลยก็ว่าได้ครับ แหล่งข้อมูลพูดถึงศึกผาแดงที่ ว่ากันว่าโจโฉก็พยายามจะใช้กลยุทธ์คล้ายๆ แบบนี้เหมือนกันครับ
ศึกผาแดงตอนโจโฉจะบุกใต้เหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นโจโฉมีทัพเรือใหญ่มาก แล้วก็ มีการวิเคราะห์กันว่าโจโฉแสร้งทำเป็นจะมุ่งเป้าไปที่เล่าปี่ก่อน เหมือนกดดันเล่าปี่หนักๆ ที่อยู่แห่เขาทำให้ดูเหมือนว่านี่คือเป้าหมายหลัก
เลยทำให้แผนที่จะสร้างความแตกแยกแล้วเข้าตีจุดอ่อนเนี่ย มันไม่สำเร็จเท่าที่ควร
อืม
สุดท้ายโจโฉก็เลยแพ้ใหญ่ที่ผาแดงไงครับ
การที่แผนลวงถูกมองออกนี่ก็น่าสนใจนะคะ แสดงว่ามันก็มีความเสี่ยงไม่ใช่สำเร็จตลอด
ถูกต้องเลยครับ ความสำเร็จมันขึ้นกับหลายอย่างมาก ความเนียนของการหลอก จังหวะ แล้วก็ ความสามารถของทั้งคนใช้และคนที่ต้องรับมือด้วย
อืม
แต่ถ้าจะพูดถึงคนที่ใช้กลยุทธ์นี้ได้แบบ โอ้โห พลิกแพลง เชี่ยวชาญจนเป็นตำนานเลยเนี่ย แหล่งข้อมูลยกให้คนนี้เลยครับ ขงเบ้งจูกัดเหลียง
ขงเบ้งนี่เอง ท่านใช้ตอนไหนบ้างคะ พอจะมีรายละเอียดไหมคะ อีขงเบ้งยกทัพขึ้นเหนือไปรบกับวุยก๊ก ที่ต้องเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างสุมาอี้ มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ขงเบ้งอยากจะเคลื่อนทัพผ่านเส้นทางสำคัญ แต่ก็รู้ว่าสุมาอี้เนี่ยระแวงจัดต้องส่งคนมาดักแน่
ค่ะ สุมาอี้ขึ้นชื่อเรื่องรอบคอบ
ๆ ใช่ครับ ขงเบ้งก็เลยสั่งให้ทหารส่วนหนึ่งไปสร้างค่ายปลอมครับ ในที่โล่งๆเลยนะ ที่มองเห็นแต่ไกล สมมุติว่าเป็นทางตะวันออก ปักธงเยอะๆ กลางคืนก็จุดไฟสว่างๆ แล้วก็ทำเสียงดังๆ ครับ ตีกลองฝึกทหาร เสียงม้า คือให้เหมือนมีทัพใหญ่อยู่ตรงนั้นจริง
โอ้โห สร้างฉากใหญ่เลย
ๆ ครับ พอสายสืบสุมาอี้เห็นก็รีบไปรายงานเลย สุมาอี้ก็ยิ่งระแวงใหญ่ ก็เลยตัดสินใจ ทุ่มกำลังส่วนใหญ่ไปป้องกันทางนั้น ตะวันออก เตรียมรับศึกหนักเลยครับ
แต่จริง ๆ แล้ว
จริงๆ แล้วกองทัพหลักของเบิ้งไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยครับ ท่านแอบนำทัพหลักหรือที่เรียกว่าทัพจูลี่เนี่ยลอบไปอีกทางหนึ่งเงียบๆเลย ทางตะวันตก เป็นทางที่ลำบากกว่าไม่มีใครคิด ซึ่งสุมาอี้ก็ป้องกันละหลวมกว่ามาก ผลก็คือขงเบิ้ลก็เคลื่อนทัพผ่านไปได้สบายๆ หรือบางทีก็ฉวยโอกาสไปตีคลังเสบียงหรือจุดสำคัญอื่นๆ ของสุมาอี้ได้แบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ ชิงไหวชิงพริบกันสุดๆ การสร้างภาพลวงที่สมจริงขนาดนั้น มันต้องทั้งเก่งทั้งกล้าทั้งเข้าใจคู่ต่อสู้จริง ๆ นะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ฝั่งหนึ่งสว่างจ้าเสียงดังสนั่น ดูน่าเกรงขามกดดันให้อีกฝ่ายต้องจ้องมอง แต่อีกฝั่งอาจจะมืดๆเงียบๆมีทหารกลุ่มเล็ก ๆ เคลื่อนที่เหมือนเงา มุ่งไปสู่เป้าหมายจริง ๆ ที่ไม่มีใครสนใจ ภาพสองภาพนี้มันต่างกันสุดขั้วเลย และนี่คือหัวใจของมันเลยนะคะ การใช้ความต่างระหว่างสิ่งที่เห็นกับความจริง คำถามต่อมาเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันยังไงต่อในยุคปัจจุบันคะ กลยุทธ์โบราณเป็นพันปีแบบนี้มันยัง work อยู่เหรอคะ ในยุคที่แบบข้อมูลเร็วมาก มีเทคโนโลยีเยอะแยะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็คือ ยังใช้ได้ครับ และอาจจะใช้กันเยอะกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำถึงแม้บริบทมันจะเปลี่ยนไปนะครับ จากสนามรบมาเป็นธุรกิจ การเมือง กีฬา หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน แต่หลักการพื้นฐานเรื่องการเบี่ยงเบนความสนใจ หรือ misdirection เนี่ย กับเรื่องการชี้นำการรับรู้หรือ perception manipulation เนี่ย มันยังเป็นแก่นที่ทรงพลังอยู่ครับ
มีตัวอย่างไหมคะ พอจะนึกภาพออกไหมว่าในชีวิตประจำวันมันเป็นยังไง
มีครับมีครับ แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลยนะ อย่างเช่น ในวงการกีฬา ลองนึกถึงฟุตบอลแมตช์สำคัญสำคัญนะครับ โค้ชอาจจะสั่งให้ทีมบุกหนักทางซ้ายเลย ตลอดครึ่งแรก ส่งบอลไปซ้ายตลอด แบ็กซ้ายเติมตลอด จนคู่แข่งต้องปรับแผน เทกองหลังกองกลางมาช่วยรับทางซ้ายเป็นพิเศษ เพราะคิดว่านี่คือจุดอันตราย
อ๋อ ทำให้คู่แข่งพะวงทางซ้าย
ใช่ครับ แต่พอครึ่งหลังปุ๊บ โค้ชเปลี่ยนแผนทันที สั่งเจาะทางขวาแทน ซึ่งตอนนี้อาจจะมีพื้นที่ว่างหรือตัวประกบอ่อนลง เพราะคู่แข่งมัวแต่ไปกันทางซ้ายแล้ว
นี่คือเสียงตะวันออกซ้ายโจมตีตะวันตกขวาในสนามบอล
ใช่เลยครับ หรือในโลกธุรกิจอันนี้ยิ่งซับซ้อนเลยครับ บริษัท A อาจจะจงใจปล่อยข่าว หรือจดสิทธิบัตรที่ดูเหมือนว่ากำลังจะพัฒนาสินค้า X อย่างจริงจัง บริษัทคู่แข่ง B C เห็นเข้า ก็ต้องรีบหันไปทุ่มทรัพยากร วิจัยพัฒนาสินค้า X มาแข่ง มาตั้งรับ
แต่จริง ๆ แล้วบริษัท A อาจจะไม่ได้ทำ X
ครับ เบื้องหลังจริง ๆ A อาจจะกำลังซุ่มพัฒนาสินค้า Y ที่ต่างออกไปเลยเงียบๆ พอถึงเวลาปุ๊บ เปิดตัว Y ออกมา คู่แข่งก็งงเลยครับ เพราะมัวแต่ไปหลงทางกับ X อยู่ A ก็ชิงตลาด Y ไปก่อน
โห ร้ายกาจเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ หรือแม้แต่ในการเจรจาต่อรองก็ใช้ได้ครับ สมมุติเราเจรจาธุรกิจ เป้าหมายจริง ๆ เราอยากได้ข้อเสนอ B มาก ๆ แต่เราอาจจะแกล้งทำเป็นให้ความสำคัญกับข้อเสนอ A แบบสุด ๆ พูดถึงตลอดทำท่าว่าถ้าไม่ได้ A นี่คือจบเลยนะ
ทำให้คู่เจรจาโฟกัสไปที่ A
ใช่ครับ พอถึงจุดหนึ่งเราก็อาจจะยอมอ่อนข้อในประเด็น A ที่เราแกล้งทำเป็นอยากได้นักหนา เพื่อแลกให้เขายอมเราในประเด็น B ซึ่งเป็นเป้าหมายจริงของเรา
เหมือนยอมเสียตะวันออก A เพื่อเอาตะวันตก B ที่อยากได้จริงๆ
ถูกต้องครับ
ตัวอย่างชัดมากเลยค่ะ แสดงว่าแก่นของมันคือการใช้ข้อมูลหรือการแสดงออกเป็นเครื่องมือจริง ๆ เพื่อควบคุมความคิด การคาดเดาของอีกฝ่ายแล้วก็หาประโยชน์จากตรงนั้น
ถูกต้องครับ มันคือการเล่นกับการรับรู้หรือ perception ของคนเรา ซึ่งมันก็มีช่องโหว่ มีอคติหรือโน้มน้าวได้ง่าย การเข้าใจหลักการนี้เลยไม่ใช่แค่เรื่องในสนามรบ หรือธุรกิจเท่านั้นครับ มันเกี่ยวกับการสื่อสารการปฏิสัมพันธ์หมดเลย
สรุปแล้ว กลยุทธ์เสียงตะวันออกโจมตีตะวันตกนี่มันเป็นมากกว่าแค่เล่ห์เหลี่ยมนะคะ แต่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ของการใช้สมอง การวางแผน ความเข้าใจคนเพื่อสร้างความได้เปรียบ
ใช่ครับ มันสะท้อนแนวคิดเรื่องการชนะอย่างฉลาด ที่อาจจะไม่ต้องใช้กำลังเยอะ แต่ใช้ความคิด ใช้ความเข้าใจสถานการณ์ เข้าใจคู่ต่อสู้ มาตัดสินแพ้ชนะแทน ซึ่งหลักการนี้ก็ยังสำคัญและก็ยังเห็นการเอาไปใช้อยู่เรื่อยๆครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ แล้วเอาไปปรับใช้อย่างมีวิจารณญาณถูกจังหวะนะครับ
เป็นการคุยที่แบบ ได้เห็นมุมมองของกลยุทธ์โบราณนี้ ลึกขึ้นเยอะเลยค่ะทำให้เห็นว่าภูมิปัญญาเก่าๆ มันก็ยังส่งผลกับวิธีคิดวิธีทำอะไรของเราในปัจจุบันได้จริงๆ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ค่ะ อยากจะทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้นิดนึง หลังจากที่เราคุยกันเรื่องกลยุทธ์เสียงตะวันออกโจมตีตะวันตก ที่เน้นใช้เพื่อหลอกคนอื่น เพื่อชิงความได้เปรียบไปแล้วเนี่ย ลองคิดกลับกันดูไหมคะว่า การที่เราเข้าใจกลยุทธ์นี้มากๆ ไม่ใช่เพื่อเอาไปใช้หลอกใครนะ แต่เพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้ตัวเราเอง การเข้าใจกลไกการลวงแบบนี้ มันอาจจะช่วยให้เรารู้เท่าทัน แล้วก็มองออกได้มากขึ้นหรือเปล่าคะ เวลาที่มีใคร หรือองค์กรไหนกำลังพยายามใช้เทคนิคคล้ายๆ กันนี้กับเราอยู่ ไม่ว่าจะผ่านการตลาด ข่าวสาร หรือแม้แต่วิธีคุยของผู้คนรอบตัวเรา เป็นคำถามที่ง่ายเก็บไปคิดต่อนะคะ เพื่อให้เราทันโลกที่ซับซ้อนนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรา หวังว่าจะได้แง่คิดดีๆ กลับไปนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ